สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลพัฒน์ราชนันท์พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการใส่ถุงรองรับปัสสาวะคู่กันกับถุงยางอนามัยที่บ้านค่ะ สำหรับวิธีการนี้นะคะ เราก็มีขั้นตอนแล้วก็มีอุปกรณ์ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ อันแรกเลยค่ะก็คือถุงรองรับปัสสาวะนะคะ ซึ่งจะได้มาจากที่โรงพยาบาลนะคะ ใส่ถุงมานะคะ อันที่สองค่ะก็คือ ถุงยางอนามัยนะคะ ซึ่งจะเป็นขนาด 49 หรือ 52 ก็ได้แล้วแต่อวัยวะของคุณผู้ชายนะคะ อันถัดไปค่ะก็คือยางหนังสติ๊กนะคะ แล้วก็อันถัดมาค่ะก็คือพลาสเตอร์นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะก็คือ roll gauze นะคะ roll gauze ก็คือจะเป็นที่ผูกรัดนะคะกับ ตัวถุงยางอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็กรรไกรที่จะใช้ตัด roll gauze นะคะสำหรับ roll gauze นะคะ เราสามารถที่จะเตรียมเพื่อที่จะมัดแล้วก็ผูก เรากะระยะได้นะคะ เพราะว่าเราจะต้องเอามาตรึงกับบริเวณเหนือหัวหน่าวที่เราจะทำนะคะ ทีนี้มาดูขั้นตอนกันค่ะสำหรับขั้นตอนนะคะ อันแรกเลยนะคะ ที่เราจะต้องทำนะคะ เราจะต้องแกะถุงยางอนามัยออกมาก่อน ก่อนที่เราจะมีการใส่ทุกครั้งนะคะ เราจะต้อง ล้างทำความสะอาดนะคะหนึ่งก็คือฟอกทำความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศนะคะ ของคุณผู้ชายก่อนทุกครั้ง ฟอกเหมือนเราอาบน้ำปกติได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มาล้างมือของเราให้สะอาดก่อนที่จะมีการทำนะคะเอาละค่ะ สมมติว่าเราล้างทำความสะอาดอวัยวะเพศเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราล้างมือของตัวเองเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะมาเริ่มกันนะคะ อันดับแรกค่ะ เรานำถุงยางอนามัยนะคะ ตามขนาดที่เรากำหนดได้เลยนะคะ ถุงยางอนามัยดูจากลักษณะจะมี2ด้านนะคะ อันนี้คือด้านที่กลับฝั่งนะคะ อันนี้คือด้านปกติเนาะที่เราจะต้องสวมลง สรุปแล้วให้เอาด้านนี้นะคะ ด้านที่มันกลับฝั่งเนี่ยนะคะ ไปใส่ที่ ตรงนี้นะคะก็คือ ถุงรองรับปัสสาวะนะคะ เราก็ เอานี่ดึงออกก่อนนะคะ แล้วก็สวมลงไปอย่างนี้นะคะนี่คือทางกลับเนาะ สวมลงไปค่ะ สวมลงไปเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ เราก็จะต้องเอายางหนังสติ๊กนะคะ มัดเพื่อที่จะให้ตัวถุงยางอนามัยกับถุงรองรับปัสสาวะเนี่ย มันติดกันนะคะ มัดให้มันอยู่นะคะ หลังจากนั้นค่ะเราจะต้องเปิดเพื่อที่จะให้ปัสสาวะเนี่ยมันออกมา เพื่อที่จะใส่ในถุงนี้ ดังนั้นเราจะต้องมีการเปิดรูตรงนี้นะคะสะกิดง่ายมากนะคะ ถูแค่ผ้าตรงนี้นิดเดียว เห็นไหมคะ ถูผ้าหน่อยเดียวเนาะ หรือบางคนก็นี่เห็นไหมหลุดแล้วเห็นไหมคะ สรุปหลุดแล้ว เราจะถูกับผ้าตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือยังไงก็ได้เนาะหลังจากนั้นนะคะ เราจะขออนุญาตว่าอันนี้เป็นอวัยวะเทียมนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสมมติว่าอันนี้เป็นอวัยวะของคุณผู้ชายนะคะ เราก็จะเอา ตรงที่เราเตรียมไว้เนี่ยมาแนบตรงนี้ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอามาใส่ตรงที่บริเวณองคชาตของเพศชาย เห็นไหมคะ เหตุผลที่จะต้องให้ใช้ทางกลับก่อน เนื่องจากว่าเวลาที่เราใส่ลงไปเนี่ยค่ะ ในองคชาตของเพศชายเนี่ยค่ะ มันจะรูดง่าย เหมือนเราใส่ถุงยางอนามัยปกติ เห็นไหมคะ เราก็รูดลงไปเลยค่ะ จนสุดโคนตรงนี้เลย พอสุดโคนตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวหน่าวเนาะ สุดโคนตรงนี้เสร็จค่ะ เราก็จะใช้โลกอสตรงนี้นะคะ ผูก เราก็จะผูกตรงนี้เพื่อที่จะให้ตัวที่ผูกเนี่ยค่ะ มันไม่หลุดจากอวัยวะเพศนะคะ เห็นไหม ตรงนี้เห็นไหมคะ สมมติว่าตรงนี้เป็นโคนเนาะ ตรงนี้เป็นโคนนะคะ เราก็ไม่มัดไม่รัดแน่นจนเกินไปนะคะ เพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเลือดมันจะไหลเวียนมาเลี้ยงได้ไม่ดีนะคะ แล้วก็ผูกอีกครั้งหนึ่งแบบที่เราผูกแบบที่มันดึงออกได้นะคะ ไม่ต้องมัดเป็นเงื่อนตายนะคะ ผูกที่แบบเราดึงถกออกมาได้นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้ตรงนี้ค่ะ แปะบริเวณหัวหน่าวนะคะ แปะบริเวณหัวหน่าวตรงนี้นะคะ แล้วก็ใช้พลาสเตอร์นะคะ ปิดเนาะ ใช้พลาสเตอร์ปิดตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณหัวหน่าวนะคะ ของคนไข้เนาะ ก็จะทำให้สายตรงนี้ค่ะ มันไม่หลุดออกมานะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าอันนี้เป็นองคชาตของผู้ชายใช่ไหมคะ เวลาที่คุณผู้ชายฉี่ออกมานะคะฉี่ก็จะออกมาตามรูนี้ แล้วก็มันก็จะค่อยๆไหลลงมาเรื่อยๆ แล้วก็ลงมาสู่ถุงปัสสาวะตรงนี้นะคะ ถุงปัสสาวะตรงนี้เราจะต้องเอาไว้ต่ำกว่าระดับเอวเสมอนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการนะคะของการใส่ถุงยางอนามัยคู่กันกับถุงรองรับปัสสาวะ